พ่อไปปักเบ็ดมาได้หนึ่งตัว ดูดิตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย
เอาไปเลย
มากันมีอะไรบ้างบอกก่อนนะหน้าเราใช้หม้อและตั้งไฟโดยการใช้ฟืนนี้นะครับ นี่ส่วนผสม ปักสมอลงก่อนเลย เออไม่เอาอย่างวะลงก่อนเลย ตามด้วยบักพริก ต่อไปก็ข่านะครับทุกคน
ข่าอ่อน
นี่ข่าอ่อน โอ้โห ต่อไปก็ตะไคร้นะครับ เอ้ย
นี่ส่วนผสม
ไม่ได้เลยคือเกลือ เอาไปอีก เน้นๆบอกเลยว่า
นะคะ เราก็ใช้เตาไฟธรรมชาตินะคะทุกคน
มากเลย พอน้ำเดือดก็ใส่ปลาลงไป โคตรน่ากลัว ดูดิ อร่อยแน่นอนสูตรเราอ่ะ เพราะไม่แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ใบกะเพรา ลงไปดิ โอ้หนอ ใส่ให้หมดทุกใบนะครับ ไปแล้ว โอเค
เป็นอันเสร็จสมบูรณ์
เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ
นี่คือหน้าตาของต้มส้มปลาทอด